เนเน่ครับ เนเน่อายุน้อยที่สุด แล้วก็มาประกวดเข้ามาออดิชั่นปีแรกเท่านั้นเอง ก็ได้เข้ามาอยู่ในบ้าน AF ถึง 11 สัปดาห์นะครับ
ค่ะ
คิดว่าเราได้รับอะไรบ้างในการที่อยู่ที่บ้าน AF
อย่างแรก ที่สำหรับเน่ก็น่าจะเป็น ทัศนคติค่ะความคิด หนูว่าหนูโตขึ้นนะแล้วก็น่าจะพูดชัดมากขึ้น
นี่สำคัญมากเลยนะ
ค่ะแล้วก็ มิตรภาพค่ะ ของกินค่ะ แล้วก็ที่คุณครูสอนมาทั้งหมดค่ะ
เด็กจริงๆนะ แค่นั้นนะ
มีอีกหลายอย่างค่ะแต่ไม่รู้จะเรียบเรียงออกมาเป็นคำพูดยังไงดี
โอเคครับเอาเป็นว่าดีใจที่สุดแล้วกันนะครับ
ใช่ ค่ะ
Kacha ครับ
น้องมุกครับ น่ารักครับ ผมพูดเหมือนกันด้วย ไม่คำถามอยู่ที่ว่าผมจะถามน้องมุกว่าใครเป็นไอดอลของน้องมุกครับถ้าคิดไม่ออกตอบพี่ก็ได้นะ
เอาแล้วก็ไม่ให้พูดแล้ว ถามน้องเทมดีกว่า ก็ไม่ให้พูดแล้วเทมครับ
ครับผม
สัปดาห์นี้มันหนักหนาสาหัสที่สุดนะครับ
ใช่ครับเป็นสัปดาห์ที่ยากที่สุดสำหรับผมครับใน 11 อาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับ คำไหนที่ยากที่สุดในการร้อง
<laughs> ทั้งไลน์ของ อยากทดลองของเด็ด ของดี เพราะว่ามันกลายเป็นอย่างอื่นแล้วที่มัน ความหมายคนละเรื่องเลยแล้วมัน
เดี๋ยวเราร้องให้ฟังอีกทีได้ไหม
ที่ผิดใช่ไหมครับอยากทดลองซองเด็กซองดี
ครับ ครับแต่ว่าผมว่าเป็นที่น่าชื่นชมนะครับ คนที่เกิดเมืองนอกโตเมืองนอกนะครับแต่ว่าบินกลับมาเพื่อมาร้องเพลงไทยมีเวลาฝึกแค่5 วันเท่านั้นเองขอเสียงปรบมือให้กับเนเน่เทมและน้องมุกครับ โชคดีนะครับ เดี๋ยวงานเลิกแล้วพี่ปังขอพบนิดนึงนะครับ
ขนาดนั้นเลยนะครับ
ใช่ไหมฮะ ใช่ครับพี่ปังบอกชัดครับช่วงนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาฟังเพลงเพราะๆกันบ้างนะครับกับสองแนวดนตรีแบบเบาๆสบายๆกับสาวคนละสไตล์ครับ
เริ่มที่คนแรกเลยไหมฮะ
เอาครับ
สาวหน้าหล่อเสียงหวาน มาในแนวเพลงบัลลาดครับกับเพลงลงเอยของพี่ป้อมพี่โตอัศนีวสันต์ครับผมนั่น V22 ครับ